สวัสดีครับทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ในรายการบันทึกโควิดของเจฟฟี่วันที่ 36 ครับ มาเดี๋ยวเรามาเฉลยคำถามชวนคิดของเมื่อวานนี้ก่อนนะครับ โดยที่ข้อแรกนะครับถามว่า 10บวก10เท่ากับเท่าไหร่นะครับ ตอบ 20 นะครับ ส่วนข้อที่2นะครับ 20บวก20เท่ากับเท่าไหร่บอกตอบ 40 นะครับ เฉลยคือ 40 นะครับ มาเข้าสู่ช่วงศิลปะ by เจฟฟี่น่าจะเป็นการวาดภาพครั้งสุดท้ายและน่าจะเป็นรูปสุดท้ายที่ยังใช้ชื่อว่าศิลปะ by เจฟฟี่อยู่ เพราะว่า หลังจากวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะครับ เราจะเปลี่ยนชื่อเป็น ขีดวันละเส้น ขีดวันละเส้น by เจฟฟี่แทนนะครับ โอเค เรียบร้อยครับ จบภาพที่ 5 ครับผม เย้ หลังจากพรุ่งนี้เป็นต้นไปเราจะเปลี่ยนชื่อนะครับ เราจะใช้ชื่อว่า ขีดวันละเส้น by Jeffy โดยที่เราจะเริ่มนับรูปที่ 6 นะครับ คือเราจะต่อรูปที่ 6 แต่ว่าเราจะเปลี่ยนชื่อรายการนะครับ แล้วก็รูปรูปหนึ่งนะครับ ปกติเนี่ยรูปรูปหนึ่งเนี่ยจะไม่จำกัดครั้ง แต่ว่าหลังจากวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปเนี่ย จะจำกัดนะครับผม โดยที่ 1 รูปเนี่ย จะขีดได้เป็นจำนวน 5 ครั้งนะครับผมต่อ 1 รูปนะจ๊ะ ก็จะเริ่มวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะจ๊ะ ส่วนคำถามชวนคิดในวันนี้นั่นก็คือ 1คูณ1คูณ1เท่ากับเท่าไหร่ครับ ข้อที่2ครับ2คูณ2เท่ากับเท่าไหร่ครับ คำถามวนอยู่ตรงนี้แหละนะครับ สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมไปกระทืบไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่ง ไม่รู้ Facebook มีเปล่าไม่น่าจะมี <laughs> นะครับ ฝากไปกดไลค์นะ อย่าลืมมาคอมเมนต์ แล้วก็อย่าลืมมากดติดตามกันเยอะๆนะครับ เจอกันใหม่ครั้งหน้ากับบันทึกโควิดของเจฟฟี่ครับ บายครับ